<coughs> สวัสดีครับ วันนี้อากาศแสนดี คนคืออ้ายย้อนหัวใจบ่มียี่ห้อ ตั้งแต่เป็นบ่าวอ้ายบ่เคยพ้อกางเกงลีวายกับเขาจักเทื่อ ทักทายพี่ทักทายน้องครับ ตอนเช้า ตอนเช้า สู่สุคน มีความสุขสดใส ร่มเย็นร่มรื่นนะพี่น้องนะ มาครับ กินข้าวนะจ๊ะ มาครับวันนี้ นี่ กินข้าวกันเลย คนโลโล มาดโลโล โกบ้านนอก ล้างสต๊อกลดหัวใจ ไม่ให้ใครสุงสิง ในวันนี้มีเธอคือรักจริง คือทุกๆ สิ่งที่เรียกว่าสำคัญกับหัวใจ หากฉันเป็นคุณปู่ อยากมีเธอเป็นคุณย่า หากฉันเป็นคุณตา อยากมีเธอเป็นคุณยาย หากว่าเราคู่กันอย่างนี้ตลอดไป คือความยืนยันของใจ ซึ่งแปลว่ารักเธอ ฟังเพลงก่อนกินข้าวสักนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อาจสิบ่เพราะ นักร้องเสียงเพี้ยนครับพี่น้องเนาะ ร้องพอกระชุ่มกระชวย บ่มีหยังหลายพี่น้อง อาจจะร้องผิดร้องถูกแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเนาะ นักร้องจำเป็น นักร้องเสียงไม่เพราะ นักร้องอาจสิร้องไปปั๊มๆ เป๋อๆ ไปพี่น้องเนาะ อาจจะถืกแน่บ่ถืกแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ คนหลายๆ ท่าน ก็ฟังเอาอีกหน่อยนะพี่น้องเนาะ นะครับ วันนี้มากินข้าว แล้วก็ปลาจิ้งโก๋พี่น้องเนาะ ปลาจิ้งโก๋มันแสนอร่อย กินกับส้มตำก็อร่อยดีแท้ วันนี้ก็มีมาม่าพี่น้องนะ มาม่าตอนเช้าครับ อายทวนทวนพี่น้อง นี่ครับ มาม่าวุ้นเส้น เส้นหมี่นะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ เป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินคือเก่าครับ กินตามที่มี มีเท่าใดกินเท่านั้นนะพี่น้องเนาะ บ่สรรหา บ่ได้มากมายพี่น้องเนาะ กินเท่าที่มีพี่น้องเนาะ มาครับมา กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน เข้าท่า ได้การ ได้การ นี่กินกับข้าวเจ้าครับ มีปลาจิ้งโก๋มากินด้วย ปลาจิ้งโก๋พี่น้อง ปลาจิ้งโก๋ถุงละ 20 บาท ซื้อเก่าพี่น้อง ซื้อเก่าพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง บ่มีหยังมากมายพี่น้องนะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะจ๊ะ กินส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ้านเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ของแซ่บของหรูหราก็บ่มีนำหมู่นำพวกเขาพี่น้องเอ้ย กินมาหมกมาม่าไป ฮ้อนคอพี่น้องเนาะ วาบเลย น้ำตาแตกเลย หลับลงคาลัยอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลง ก็หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว ให้คอยนานๆ มันซมซานรู้ไหมเอ่ย มาครับมา วันนี้กินเส้นพี่น้องนะ กินอะไรก็อยู่ได้พี่น้องเนาะ แซ่บอีหลี ทักทายเก่าพี่น้องเนาะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพี่น้องเนาะ อาหารง่ายๆ แซ่บหลายพี่น้อง สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับ วันศุกร์สุดหรรษาพี่น้องนะ วันพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วพี่น้องนะ อาทิตย์นี้หยุดเสาร์อาทิตย์พี่น้อง หลวงตาหยุดเสาร์เว้นเสาร์แล้วพี่น้องนะ ทักทายพี่น้องสู่ทุกคนครับ แล้วมื้อนี้บ๊ายบายครับ พ้อคลิปหน้าพี่น้องนะ คลิปหน้า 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 เรามาลุยกันต่อครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โชคดีมีชัยครับ